สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็โป้เนี่ยเขาไปตัดหญ้าข้างบ้านค่ะ แล้วโป้เขาบอกว่าตรงแถวแถวบ้านเราเนี่ยมีแบล็คเบอร์รี่เยอะมาก เลยคิดว่าเดี๋ยวจะออกไปเด็ดแบล็คเบอร์รี่กันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่ Say hi to everyone.
Ciao everyone.
นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ใกล้กว่าต้นซูซิเน่อีกค่ะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเป็นสีดำเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูใกล้ๆกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน จะเป็นนี่สีดำๆเนี่ยแดงๆ โอ้ยเยอะมาก ดกแบบสุดๆอีกแล้วทุกคน แบล็คเบอร์รี่ เยอะไปหมดเลยค่ะ นี่นี่โอ้ย เยอะมาก ชัดมาก ลูกเขาไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวลองกินดูนะคะ อืม นี่ค่ะทุกคน พอออกประตูมานะคะ เราก็จะเห็นที่นี่เลย อันนี้จะเป็นต้นแรกนะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะ โอ้ยเยอะไปหมดเลยอ่ะ จะเก็บถึงไหมคะ ไหนโป้อยู่ตรงไหน
ค่ะเพื่อนๆแบล็คเบอร์รี่นะคะ
อ่าโป้ชิมไปแล้วค่ะ
เป็นพืชในตระกูลรูบัสนะคะ
โอ้ เยอะเลยค่ะ
มีเส้นใยอาหารนะคะแล้วก็มีวิตามินซี
อืม
วิตามินเค วิตามิน บี และเกลือแร่ค่ะ รับประทานเป็นประจำเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งลำไส้และโรคหัวใจนะคะ ช่วยฟื้นฟูคอลลาเจนในร่างกายได้เป็นอย่างดี แล้วนุชเนี่ยก็ปั่นน้ำผักผลไม้ทานอยู่แล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นผักผลเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่จะใส่ลงไปในน้ำปั่นของนุชด้วยค่ะ
มาเก็บกันค่ะ มีบ้านเราบ้านเดียวด้วย เดี๋ยวนะ บอกว่าทางนู้นก็มีอีกค่ะ อันนี้ก็คือจะใกล้กับต้นซูซิเน่ครั้งที่แล้วนะคะ โอ้ อยู่ข้างบนค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันดีกว่านะคะ ตรงนี้รู้สึกจะเยอะค่ะ ชุกมากเลยเนี่ย โอ้ย เพียบเลย ไปดูทางนี้หน่อย นี่ตรงนี้ใกล้ด้วยค่ะ ไม่สูงมาก
Oh, look at that.
อืม โอ้ยนี่ด้วยค่ะ โอ้ยเก็บกัน นี่ มาแล้วค่ะ แบล็คเบอร์รี่เนี่ยเขาจะมีหนามด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเก็บก็ต้องระวังหนามด้วยค่ะ
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู เก็บแบบง่ายๆเลยค่ะ
ใส่ถุงมือแล้วทุกคนจะไม่เห็นเนาะเราก็เลยต้องไม่ใส่ถุงมือค่ะก็ใช้มือเก็บ เก็บง่ายๆเยอะเลยค่ะ ของฟรีอีกต่างหาก โอ้เยอะเยอะ อืม นึกถึงป๊าเลยอ่ะป๊าชอบกินแยมอันนี้น่าจะไปทำแยมให้ป๊ากิน คือเรียกง่ายๆว่ามันไม่ได้มีสารกันบูดอะไรนะคะ นี่เยอะเลย ทุกคนเห็นไหมคะ แล้วก็เลือกเด็ด ลูกใหญ่ๆ อืมนี่ค่ะ เก็บมือเดียวเหมือนจะไม่ค่อยถนัด <laughs> เนี่ยค่ะ เช็ดก็ไม่ได้นะคะเพราะถ้าเช็ดแล้วเนี่ยเขาก็จะ เป็นสีดำติดเสื้อเลยค่ะ
Guarda, amore.
อืม ลูกใหญ่จับปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้เลยข้างในมันจะเป็นเหมือนเม็ดเล็กๆนะคะ อืมหวานค่ะ คือลูกใหญ่ก็เหมือนเขาได้ที่แล้วนะคะ ก็จะหวานไม่มากแต่ว่าหวาน โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยนี่ไม่ใช่แล้วนะคะโดนหนามค่ะ
In italiano, this one you call more.
โมเร
More. It's like a, because it's uh, black.
อ่า
Nere.
เนเร
Because the, the woman that had the black hair is uh, called more. See? Yeah.
เก็บจนมือดำเลยค่ะ หนู ตะกร้าใบเดิม <laughs> โอ้ย ยุงกัดค่ะ
Yeah. You cut everywhere, man.
อะไรนะนี่
You cut everywhere.
อืม ยุงกัด ยุงดุมากนะคะที่อิตาลีเนี่ยต้องฉีดสเปรย์ ฉีดสเปรย์แล้วบางทีก็ยังเอาไม่อยู่เลยค่ะ
No.
อุ้ย เยอะมากค่ะ
Ma dai.
Antonio's wife, they make a jam with this one.
อืม We can do too.
Yeah.
เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ลูกเขาจะเล็กๆนะคะ เล็กๆ แล้วก็ ทางนี้ก็เยอะค่ะ
More.
อืม
Please. You can go to pick up that one.
ฮะ
You can go to pick up that one.
เออ มันสูง cannot
Why?
ทุกคนคะ จะบอกว่าตอนนี้คือยุงเยอะมาก นี่ค่ะ กัดแป๊บเดียวขึ้นอย่างนี้เลย แล้วมันคันมากเนี่ยค่ะ ไวมากเลย เมื่อกี้มายังไม่มีเลยค่ะ แล้วยุงที่เขากัดเนี่ยเป็นยุงลายด้วยนะคะ ยุงลาย นี่ขนาดฉีดสเปรย์แล้วนะคะ นี่ค่ะ <laughs> สีดำเยอะเลย นี่นะคะ เยอะแล้ว เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนจุดเก็บไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราเลือกได้ค่ะ เก็บเลือกได้ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ที่อิตาลี โอ้เยอะมาก เนี่ยค่ะ
Belle belline.
<laughs> อืม
นี่ไง Sì? A lot.
เยอะไปหมด ตอนนี้เราก็
Ta-da!
เก็บได้เยอะมากนี่นะคะ เยอะมาก เกือบเต็มตะกร้าเลยทีเดียวค่ะ ขนาดเล็กๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในบ้านอีกทีนะคะ <laughs> ไป มิชา เวียนี
Andiamo, dai.
ยาโม นอนรอค่ะ
Eh, lo so.
ไม่ Yes!